เตรียมจัดส่งอีกแล้วนะครับผมรอบเย็นของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็มี สาม รายการนะครับ วันนี้ส่งกันตั้งแต่ แปดโมงเช้าเลยนะครับ แปดโมงเช้าแล้วก็ช่วงสายช่วงกลางวันช่วงบ่าย แล้วก็เตรียมสินค้าไว้จัดส่งช่วงเย็นนะครับ อีก สาม รายการนะครับผมตู้เสื้อผ้าของเรา ตู้เสื้อผ้าของเราไม้สักทองยาว สอง เมตร สูง สอง เมตร สิบ บานเลื่อนรุ่นนี้ขายดีมากๆเลยนะครับ ขายดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับผม สามหมื่นสองพัน บาทเตรียมจัดส่งกกสับนอกนะครับ ก็อยู่แปดริ้วเรานี่เองนะครับผมไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมไม่ไกลจากร้านเท่าไหร่นะครับ สอง เมตรสวยมากงานช่างสุโขทัยงานดีสีเนียนแบบนี้ใครชื่นชอบแบบนี้นะ มาที่ร้านได้เลยนะครับ ข้างในกว้างขวางใหญ่ โอ อาร์ มากนะครับผมไปที่รุ่นต่อไปนะครับ เตียงนอนสุโขทัยขนาด หก ฟุตนะครับผมขนาด หก ฟุต ตัวนี้นะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเนี่ยดูช่วงล่างหนาๆแน่นๆเลยอ่ะเดี๋ยวดูช่วงล่างนะครับหนาๆแน่นๆเลย จริงๆเขามีคานวิ่งกลางอีกนะครับผมเนี่ยมีคานมีคานวิ่งตรงกลางตรงนี้อีกแต่เนี่ยอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้ประกอบรอจัดส่งเฉยๆนะครับผมเนี่ยช่วงล่างแน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่าเดี๋ยว เนี่ยฮะด้านข้างนะครับผมตัวรับน้ำหนักของคานเตียงนะครับ ยันพื้นเลยนะครับผมตัวนี้นะแน่นแข็งแรงมากช่วงนี้ รุ่นนี้ขายดีมากๆเลย สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ไม้สักทองทั้งหลังเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นเตียง ไม่ว่าจะเป็นคานเตียง ข้างเตียงหัวเตียงทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ส่ง เอ่อแถววัดสมานนะครับ แถววัดสมานเหมือนกันนะครับ วัดสมานรัตนารามนะครับผม เนี่ยรุ่นนี้ขนาด หก ฟุต หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เป็นไม้สักทองนะครับ ตัวนี้แกะสลักหัวนะครับ เป็นลายฟักทองนะครับผม เป็นลายฟักทอง อ่ะ เป็นลายฟักทองประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณนี้ สวยงามอีกแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ ใครชื่นชอบสินค้าประมาณนี้ก็มีที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทราเรามีไว้ให้คุณได้เลือกซื้อเลือกหาที่ร้าน เยอะแยะมากมาย และเจอที่ร้านนะครับ